สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ แน่นอนละค่ะว่าในคลิปนี้นั้นเรายังอยู่กับประวัติศาสตร์อินเดียค่ะ แล้วก็ตามชื่อคลิปเลยนะคะแบมจะพาทุกคนไปรู้จักกับ ก่อนการกำเนิดราชวงศ์โมริยะกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าก่อนการกำเนิดราชวงศ์โมริยะนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง แอบบอกนิดนึงนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชก็มาบุกอินเดียแล้วเช่นกัน ถ้าทุกคนอยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติม เราไปฟังพร้อมกับแบมได้เลยนะคะ ประวัติศาสตร์อินเดีย สมัยราชวงศ์โมริยะ 321 ถึง 184 ปีก่อนคริสตกาล อนุทวีปอินเดียก่อนการสถาปนาราชวงศ์โมริยะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญก่อนการสถาปนาราชวงศ์โมริยะ ได้แก่คัมภีร์พุทธศาสนาและคัมภีร์ของศาสนาเชนค่ะ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของอารยธรรมอินโดอารยัน ขยายไปทางตะวันออกบริเวณลุ่มแม่น้ำคงคา ในสมัยนี้เนี่ยมีอาณาจักรน้อยใหญ่เป็นจำนวนมาก แต่ไม่มีอาณาจักรใดที่มีอำนาจสูงสุดเหนืออาณาจักรอื่นๆ แต่ละอาณาจักรมีกษัตริย์หรือสภาปกครอง และต่างก็ทำสงครามเพื่อชิงความเป็นใหญ่ ในบรรดาอาณาจักรเหล่านี้ค่ะ อาณาจักรโกศลและอาณาจักรมคธนั้นมีความสำคัญที่สุด อาณาจักรโกศลตั้งอยู่ระหว่างแม่น้ำคงคาและเทือกเขาหิมาลัยในประเทศเนปาล ส่วนอาณาจักรมคธนั้นตั้งอยู่ทางตอนใต้ของแม่น้ำคงคาที่เป็นที่ตั้งของรัฐพิหารในปัจจุบัน บริเวณที่ลาบลุ่มแม่น้ำคงคานี้ยังเป็นแหล่งกำเนิดของศาสนาเชนและศาสนาพุทธ ซึ่งทั้งสองศาสนาต่างเจริญรุ่งเรืองและได้รับการอุปถัมภ์ค้ำจุนจากกษัตริย์และชนชั้นกลางในสมัยราชวงศ์โมริยะเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณภาคเหนือของอนุทวีปอินเดีย เริ่มกันที่อาณาจักรโกศลกันก่อนค่ะ อาณาจักรโกศลเนี่ยตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของอาณาจักรมคธ โดยมีแคว้นกาสีขั้นอยู่ตรงกลาง มีเมืองสาวัตถีเป็นเมืองหลวง ในสมัยพุทธกาลอาณาจักรโกศลเป็นแคว้นที่รุ่งเรืองและมีอำนาจมาก แคว้นกาสีในสมัยนั้นก็ขึ้นกับอาณาจักรโกศล มีหลักฐานมากมายทั้งทางฝ่ายพุทธศาสนาและอื่นๆที่แสดงว่าแคว้นสักกะหรือสักยะอันเป็นวงของพระพุทธเจ้าก็อยู่ภายใต้อำนาจของอาณาจักรโกศลด้วย กษัตริย์ของอาณาจักรโกศลในสมัยพุทธกาลคือพระเจ้าปเสนทิซึ่งทรงเป็นกษัตริย์ที่มีชื่อเสียงในการบริจาคทาน มีหลักฐานปรากฏอยู่ในประติมากรรมภารหุตและคัมภีร์ในพุทธศาสนาว่าพระองค์ทรงยกย่องและมีความสัมพันธ์อันดีกับพระพุทธเจ้า อย่างไรก็ตามค่ะ พระองค์ทรงใช้เวลาและพระราชทรัพย์ให้หมดไปอย่างเปล่าประโยชน์กับพวกนักบวชที่เคร่งศาสนาและพวกนอกรีต อาณาจักรของพระองค์เต็มไปด้วยโจรผู้ร้าย มีการปกครองแบบหลวมๆ โดยหัวหน้าเผ่าและเจ้าประเทศราชต่างๆ อาณาจักรโกศลกับอาณาจักรมคธนั้นมักจะทำสงครามกันเพื่อแย่งชิงความเป็นใหญ่เหนือแคว้นกาสี ต่อมาทั้งสองอาณาจักรได้กลายเป็นมิตรกัน พระเจ้าปเสนทิได้ถวายพระธิดาให้เป็นมเหสีของพระเจ้าอาชาติศัตรู กษัตริย์แห่งอาณาจักรมคธ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยพระเจ้าพิมพิสารพระราชบิดาของพระเจ้าอาชาติศัตรูก็ได้อภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงโกศลเทวี ราชธิดาของพระเจ้ามหาโกศล และพระภคินีของพระเจ้าปเสนทิ ภายหลังจากพระเจ้าปเสนทิสิ้นพระชนม์ อาณาจักรโกศลก็เริ่มเสื่อมอำนาจลงตามเวลา อาณาจักรมคธ อาณาจักรมคธเนี่ยเป็นชื่อแคว้นหนึ่งในจำนวน 16 แคว้นใหญ่ในชมพูทวีปสมัยพุทธกาลค่ะ มีเมืองหลวงชื่อว่าราชคฤห์และเป็นที่ที่พระพุทธเจ้าทรงเลือกประดิษฐานพุทธศาสนาเป็นแห่งแรก เนื่องจากเป็นอาณาจักรที่มีอาณาเขตกว้างขวาง และทรงรับเวรุวันสถานเป็นพระอารามแห่งแรกในพุทธศาสนาด้วย ในสมัยพุทธกาลเนี่ยอาณาจักรมคธเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่และรุ่งเรืองมากในศตวรรษที่ 6 ก่อนคริสตกาลและเป็นอาณาจักรแรกที่ประสบความสำเร็จในการสร้างอำนาจและความยิ่งใหญ่ในอนุทวีปอินเดียภาคเหนือ ในระยะแรกๆเนี่ยอาณาจักรมคธยังไม่มีอำนาจมากนักค่ะ แต่ในเวลาต่อมาอาณาจักรนี้ค่อยๆมีอำนาจมากขึ้นทั้งด้านการเมือง เศรษฐกิจแล้วก็ศาสนา ศาสนาเชนและศาสนาพุทธได้ก่อกำเนิดขึ้นในอาณาจักรนี้ อาณาจักรมคธสามารถสถาปนาความยิ่งใหญ่ได้สำเร็จ เนื่องจากมีปัจจัยเกื้อหนุนหลายประการด้วยกัน ที่สำคัญก็ได้แก่ปัจจัยด้านเศรษฐกิจ ซึ่งพื้นฐานทางเศรษฐกิจของอาณาจักรนี้คือ การเกษตรกรรมในบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำคงคา มิใช่การเลี้ยงปศุสัตว์ ทำให้มีอาหารเพียงพอสำหรับเลี้ยงดูประชากรที่เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ และนับตั้งแต่สมัยพุทธกาลเป็นต้นมา การค้าขายภายในและการค้าขายระหว่างเมืองต่างๆในอินเดียภาคเหนือก็ขยายตัว ทำให้เมืองต่างๆมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันมากขึ้น อันเป็นพื้นฐานของการรวมตัวเป็นอาณาจักรเดียวกัน ศูนย์กลางของอาณาจักรมคธในระยะแรกอยู่ที่กรุงราชคฤห์และต่อมาได้ย้ายไปอยู่ที่เมืองปาตลีบุตร ซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณที่สะดวกในการเก็บภาษีที่ดินและภาษีการค้า โดยอาศัยการคมนาคมในแม่น้ำคงคาและสาขาของแม่น้ำคงคาเป็นเส้นทางคมนาคม เชื่อมระหว่างราชธานีกับเมืองและหมู่บ้านต่างๆในอาณาจักร นอกจากนี้ลุ่มแม่น้ำคงคายังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรที่จำเป็นต่อการสร้างอาณาจักรให้ใหญ่โตและเข้มแข็ง ได้แก่แร่เหล็กที่นำมาทำอาวุธ และเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ ช้างซึ่งเป็นพาหนะสำคัญในการทำสงครามและการค้ากับต่างแดน ตลอดจนการติดต่อบริหารราชการและเก็บภาษี อีกทั้งยังมีไม้ที่เป็นวัสดุสำคัญในการก่อสร้างด้วย ในขณะที่อาณาจักรมคธกำลังเจริญรุ่งเรือง อิทธิพลของศาสนาพราหมณ์อันเป็นศาสนาดั้งเดิมของชาวอินโดอารยันก็กำลังถดถอยลง และเกิดการคิดค้นปรัชญาใหม่ขึ้นตามความเชื่อในคัมภีร์อุปนิษัท ซึ่งต่อมาพัฒนาเป็นศาสนาฮินดู ในระยะเดียวกันนี้ก็ได้เกิดศาสนาใหม่ขึ้น คือศาสนาเชนและศาสนาพุทธ อันเป็นศาสนาที่ปฏิเสธระบบวรรณะ คัมภีร์พระเวท สถานภาพ และอำนาจสูงสุดของพวกพราหมณ์ ทำให้เป็นที่นิยมของพวกกษัตริย์ พ่อค้า ชาวนาและกรรมกร ด้วยเหตุที่กษัตริย์ทรงอุปถัมภ์ศาสนาเชนและศาสนาพุทธอย่างมาก ทำให้กษัตริย์เป็นผู้ที่มีบารมีสูงสุดในสายตาของผู้นับถือศาสนาทั้งสองค่ะ และทำให้พวกพราหมณ์นั้นมีอำนาจลดลง ศาสนาเชนและศาสนาพุทธมีหลักคำสอนที่ช่วยสร้างความปรองดองระหว่างคนกลุ่มต่างๆในสังคม เช่น แนวความคิดเกี่ยวกับกรรมที่ขึ้นอยู่กับการกระทำของตนเอง ไม่ใช่เทพเจ้าดลบันดาล หรือการเชื่ออย่างมีเหตุผล ดังที่ปรากฏในกาลามสูตร ทำให้ศาสนาทั้งสองเหมาะสมกับอาณาจักรขนาดใหญ่มากกว่าศาสนาพราหมณ์ และพุทธศาสนานั้นได้กลายเป็นศาสนาที่สำคัญของจักรวรรดิโมริยะในเวลาต่อมา กษัตริย์ที่มีชื่อเสียงของอาณาจักรมคธก็ได้แก่พระเจ้าพิมพิสารและพระเจ้าอาชาติศัตรูนั่นเอง พระเจ้าพิมพิสาร 544-491 ปีก่อนคริสตกาล พระเจ้าพิมพิสารทรงเป็นกษัตริย์ผู้ที่มีความสามารถทั้งทางทหารและการบริหารค่ะ ทรงเป็นรัฐบุรุษและนักการทูตที่มีแบบแผน พระองค์ถือว่าการขยายอำนาจและการรวมจักรวรรดินั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ถ้าหากอาณาจักรมคธอ่อนแอก็จะตกอยู่ใต้อำนาจของแคว้นอวันตี ซึ่งเป็นอาณาจักรที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งอย่างแน่นอน อาณาจักรมคธได้ขยายอำนาจไปครอบครองอาณาจักรใกล้เคียงทั้งโดยการทำสงครามและการอภิเษกสมรสกับราชธิดาจากตระกูลต่างๆในอาณาจักรใกล้เคียง นอกจากนี้พระเจ้าพิมพิสารยังทรงมีความสัมพันธ์อันดีกับอาณาจักรต่างๆทางทิศตะวันตก เช่นแคว้นคันธาระ ทางตอนบนของลุ่มแม่น้ำสินธุ ซึ่งอยู่ภายใต้อำนาจการปกครองของจักรวรรดิเปอร์เซีย ซึ่งมีพระเจ้าไซรัสมหาราชปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์อาคิเมนิสเป็นผู้นำ พระเจ้าไซรัสทรงประสบความสำเร็จในการสร้างจักรวรรดิเปอร์เซีย ซึ่งมีอาณาเขตกว้างขวางที่สุดในโลกในขณะนั้น การขยายอาณาเขตของพระเจ้าไซรัสอาจทำให้พระเจ้าพิมพิสารซึ่งขึ้นครองราชย์ภายหลังพระเจ้าไซรัส 16 ปี ทรงทำการขยายอาณาเขตในบริเวณลุ่มแม่น้ำคงคาเช่นกัน นอกจากนั้นพระเจ้าพิมพิสารทรงส่งราชทูตไปยังราชสำนักของกษัตริย์แห่งราชวงศ์อาคิเมนิสแห่งเปอร์เซียด้วย โดยวิธีดังกล่าวส่งผลให้พระเจ้าพิมพิสารทรงสามารถรักษาสันติภาพและมิตรภาพกับกษัตริย์ผู้ปกครองอาณาจักรต่างๆไว้ได้ สำหรับการขยายอาณาเขตโดยการทำสงครามในสมัยนี้เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวค่ะ นั่นก็คือการโจมตีแคว้นอังคะ ซึ่งอยู่ตรงพรมแดนเบงกอลในปัจจุบัน นครจำปาราชธานีของแคว้นอังคะในเวลานั้นมีความสำคัญมากในการค้า เนื่องจากเป็นเมืองท่าริมฝั่งแม่น้ำสำหรับเรือสินค้าที่แล่นลงไปตามลุ่มน้ำคงคาและเลียบฝั่งทะเลไปสู่ภาคใต้ของอินเดีย นอกจากนี้เนี่ยยังมีการติดต่อค้าขายกับชวาและสุวรรณภูมิด้วย โดยเรือสินค้าเหล่านี้จะกลับมาพร้อมด้วยเพชรพลอยอันมีค่าและเครื่องเทศซึ่งเป็นที่ต้องการมากในภาคเหนือ ผลของสงครามทำให้พระเจ้าพิมพิสารทรงยึดแคว้นอังคะไว้ได้ และส่งผลให้พระองค์ทรงมีอำนาจเหนือบางส่วนของแคว้นกาสี ซึ่งเป็นสินเดิมของพระมเหสีเอก ผู้เป็นพระขนิษฐาของพระเจ้าปเสนทิแห่งแคว้นโกศลด้วย อาณาจักรมคธในสมัยนี้ได้ขยายกว้างขวางออกไปเป็นอย่างมากค่ะ พระเจ้าพิมพิสารทรงสร้างจักรวรรดิให้มีความมั่นคง ทรงรวบรวมจักรวรรดิโดยดำเนินการบริหารเป็นอย่างดี กล่าวง่ายๆก็คืออาณาจักรมคธนั้นประกอบด้วยหมู่บ้านประมาณ 80,000 หมู่บ้าน แต่ละหมู่บ้านมีหัวหน้าปกครองเรียกว่ามหามาตย์ สำหรับการปกครองอาณาจักรในส่วนกลางนั้นทรงมีข้าราชการผู้ช่วยในการปกครอง3ฝ่ายด้วยกัน ได้แก่ฝ่ายบริหาร ฝ่ายตุลาการ และฝ่ายทหาร การปกครองในระดับพื้นฐานของอาณาจักรได้แก่หมู่บ้าน มีหัวหน้าหมู่บ้านเป็นผู้รับผิดชอบในการเก็บรวบรวมภาษีอากรเพื่อส่งมายังราชธานี ในทางทฤษฎีที่ดินเป็นของกษัตริย์ ชาวนาในหมู่บ้านต้องเสียภาษีให้กษัตริย์1 ใน 6 ของผลผลิตในแต่ละปี และชาวนาเหล่านี้คือพวกศูทรนั่นเอง พื้นฐานอำนาจและบารมีของพระเจ้าพิมพิสาร นอกจากจะมาจากกองทัพและรายได้จากภาษีอากรแล้ว พระองค์ยังทรงอุปถัมภ์ศาสนาที่มีผู้นับถือในอาณาจักรมคธ คือศาสนาพุทธและศาสนาเชน โดยเฉพาะพุทธศาสนานั้น พระเจ้าพิมพิสารเป็นกษัตริย์ผู้ทรงธรรม ทรงอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาเป็นอย่างดี ทำให้พระพุทธศาสนานั้นหยั่งรากลงลึกในแคว้นมคธ และเจริญแพร่หลายอย่างรวดเร็ว พระเจ้าอชาตศัตรู ประมาณปี 551 ถึง 519 ก่อนคริสตกาล พระเจ้าอชาตศัตรูเป็นราชโอรสของพระเจ้าพิมพิสารกับพระนางโกศลเทวีค่ะ ทรงสืบทอดนโยบายในการขยายพระราชอำนาจจากพระราชบิดา โดยเริ่มทำสงครามกับอาณาจักรโกศล พระเจ้าปเสนทิกษัตริย์แห่งแคว้นโกศลผู้เป็นพระปิตุลาของพระองค์ สาเหตุเนื่องมาจากพระเจ้าปเสนทิยกทัพมาตีอาณาจักรกาสีกลับคืนมาอยู่ใต้อำนาจของอาณาจักรโกศล ภายหลังพระเจ้าอชาตศัตรูทรงทำสงครามกับพระเจ้าปเสนทิถึง4ครั้งด้วยกันค่ะ โดยพระเจ้าอชาตศัตรูนั้นเป็นฝ่ายปราชัย แต่พระเจ้าปเสนทิทรงคืนอาณาจักรกาสีและยกพระราชธิดาของพระองค์ให้อภิเษกสมรสกับพระเจ้าอชาตศัตรู ส่งผลให้ความสัมพันธ์ระหว่างอาณาจักรมคธและอาณาจักรโกศลกลับมาเป็นมิตรกันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นพระเจ้าอาชาติศัตรูจึงทรงหันมาทำสงครามกับพวกฤชวีแห่งนครไผ่สาลี ซึ่งเป็นสาธารณรัฐที่มีอำนาจ เพราะแคว้นต่างๆรวมตัวกันเป็นสมาพันธรัฐวัชชี พระองค์ทรงทำสงครามเป็นเวลาถึง 16 ปีเลยนะคะ และทรงได้รับชัยชนะในที่สุด อาณาจักรมคธจึงมีอำนาจเหนือดินแดนภาคตะวันออกของลุ่มแม่น้ำคงคา แม้ว่าทางตะวันตกของอาณาจักรจะถูกกองทัพจากแคว้นอวันตียกมาโจมตี แต่พระเจ้าอาชาติศัตรูก็ทรงสามารถรักษาอาณาเขตไว้ได้ และเมื่อพระองค์ทรงปราบปรามเพื่อนบ้านได้สำเร็จ พระองค์จึงย้ายราชธานีไปอยู่ที่เมืองปาตาลีบุตร และทำให้เมืองปาตาลีบุตรนั้นกลายเป็นศูนย์กลางการปกครองและศาสนาต่อมาอีกเป็นเวลาหลายร้อยปีเลยทีเดียว ในด้านศาสนา ปรากฏว่าคัมภีร์ของศาสนาเชนอ้างว่าพระเจ้าอาชาติศัตรูทรงนับถือศาสนาเชน ส่วนคัมภีร์ของพุทธศาสนาก็อ้างว่าพระเจ้าอาชาติศัตรูก็ทรงนับถือศาสนาพุทธเช่นกัน อีกทั้งทรงอุปถัมภ์การสังคายนาพุทธศาสนาครั้งแรก ซึ่งมีขึ้นใกล้เมืองราชคฤห์ การที่พระองค์ทรงอุปถัมภ์ศาสนาที่มีอิทธิพลมากในอาณาจักรเช่นนี้ นับว่าช่วยเสริมสร้างบารมีทางการเมืองของพระองค์ อย่างไรก็ตามค่ะ ขณะที่อาณาจักรมคธนั้นมีอาณาเขตกว้างใหญ่ขึ้น ปรากฏว่ามีการแย่งชิงราชสมบัติเกิดขึ้นบ่อยครั้ง กษัตริย์หลายองค์ถูกเสนาบดีบ้าง พระราชโอรสบ้างลอบปลงพระชน ในที่สุดอาณาจักรมคธก็ตกอยู่ภายใต้การปกครองของราชวงศ์ใหม่สองราชวงศ์ คือราชวงศ์ศรีสุนาคะ ซึ่งเป็นราชวงศ์ของเสนาบดี และสามารถยึดครองอาณาจักรใกล้เคียงได้ เช่นอวันตี วังสะ และโกศล ซึ่งล้วนเป็นอาณาจักรสำคัญทั้งนั้นเลยนะคะ ทำให้อาณาจักรมคธมีอาณาเขตกว้างขวางขึ้น ราชวงศ์นี้ปกครองอาณาจักรมคธระหว่าง 430 ถึง 364 ปีก่อนคริสตกาล และอีกราชวงศ์หนึ่งคือราชวงศ์นันทะ ซึ่งมีอำนาจปกครองอาณาจักรมคธในระยะสั้นๆ คือระหว่าง 364 ถึง 324 ปีก่อนคริสตกาล ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์นันทะคือพระเจ้ามหาปัทมานันทะ ทรงมีพื้นเพเป็นชนชั้นต่ำและไม่เป็นที่นิยมของประชาชนทั่วไป แต่เมื่อขึ้นเถลิงราชสมบัติแล้วกลับเป็นกษัตริย์ที่ดี ทรงทำนุบำรุงพุทธศาสนาและบ้านเมืองเป็นอย่างดี พระองค์ทรงขยายอาณาเขตออกไปได้อย่างกว้างขวางยิ่งขึ้น ทำให้อาณาจักรมคธนั้นมีอาณาเขตครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของอินเดียภาคเหนือและบางส่วนของอินเดียภาคใต้ พระเจ้าธนะนันทะทรงเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์นันทะค่ะ ทรงปกครองอาณาจักรมคธในช่วงที่พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชแห่งมาซิโดเนียทรงยกกองทัพมารุกรานอินเดีย พระเจ้าธนะนันทะทรงเป็นกษัตริย์ที่ไม่เป็นที่นิยมของประชาชน เนื่องจากพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่โหดร้ายและขาดความเมตตากรุณา พระองค์ทรงเพิ่มอัตราภาษีเพื่อนำมาบำรุงกองทัพขนาดใหญ่ อีกทั้งปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์นันทะเป็นพวกสูตรที่โค่นล้มผู้ปกครองวรรณกษัตริย์ในอาณาจักรต่างๆ ทำให้ราชวงศ์นันทะนั้นไม่เป็นที่ยอมรับเท่าใดนัก ในที่สุดพระเจ้าจันทคุปโมริยะ ผู้สถาปนาราชวงศ์โมริยะ ก็ทรงปลงพระชนม์พระเจ้าธนนันทะแล้วยึดครองราชบัลลังก์แห่งอาณาจักรมคธได้สำเร็จ เรามาดูหัวข้อต่อมากันนะคะ นั่นก็คือการรุกรานอินเดียของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช ในขณะที่อาณาจักรมคธนั้นกำลังพยายามสถาปนาอาณาจักรขนาดใหญ่อยู่ในแถบบริเวณลุ่มแม่น้ำคงคานั้น ภาคตะวันตกเฉียงเหนือของอนุทวีปอินเดียได้ถูกกองทัพของจักรวรรดิเปอร์เซียและจักรวรรดิมาซิโดเนียของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชรุกรานตามลำดับ การที่ดินแดนบางส่วนของอินเดียถูกยึดครองโดยจักรวรรดิเปอร์เซียนั้นไม่ได้มีผลกระทบต่อการเมืองของอินเดียแต่อย่างใดค่ะ แต่กลับมีผลกระทบทางวัฒนธรรม ง่ายๆเลยก็คือการที่อินเดียด้านตะวันตกเฉียงเหนือกลายเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิเปอร์เซียนั้นทำให้เส้นทางติดต่อจากอินเดียของกรีกและเปอร์เซียมายังอินเดียสะดวกขึ้น อิทธิพลที่ได้รับโดยตรงจากเปอร์เซียก็คือการเขียนตัวอักษรแบบอาหรับิก ซึ่งพัฒนามาจากอักษรของอินเดียที่พระเจ้าอโศกมหาราชทรงใช้ในการเขียนจารึก นอกจากนี้เนี่ยก็มีการทำเหรียญเงิน สถาปัตยกรรมต่างๆ เช่นราชสำนักของพระเจ้าจันทคุปโมริยะ เสาศิลาจารึกของพระเจ้าอโศกมหาราช และประติมากรรมรูปสิงโต วัว และสัตว์อื่นๆบนเสาหิน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงอิทธิพลของเปอร์เซียอย่างเด่นชัด ในปี 330 ก่อนคริสตกาล พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชแห่งจักรวรรดิมาซิโดเนีย ทรงประสบความสำเร็จในการปราบปรามพระเจ้าดาริอุสที่ 3 กษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์อาคิเมนิดแห่งจักรวรรดิเปอร์เซีย และยกทัพเข้ามาโจมตีดินแดนทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือ ซึ่งประกอบด้วยอาณาจักรเล็กๆจำนวนมาก บางส่วนเคยอยู่ใต้การปกครองของจักรวรรดิเปอร์เซีย และบางส่วนปกครองเป็นอิสระ และทำสงครามระหว่างกันอยู่เสมอ ในปี 326 ก่อนคริสตกาล พระเจ้าออมฟิส กษัตริย์แห่งเมืองตากศิลา ทรงยอมจำนนต่อพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชแต่โดยดี ส่วนพระเจ้าโปรุสแห่งแคว้นปัญจาบไม่สามารถต้านทานกองทัพของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ได้ จึงตกอยู่ภายใต้อำนาจของพระองค์อีกเช่นกัน ในขณะเดียวกันอาณาจักรมคธซึ่งตรงกับสมัยของราชวงศ์นันทะ ก็มีความเจริญรุ่งเรืองและอุดมสมบูรณ์อย่างยิ่งค่ะ พระเจ้าอเล็กซานเดอร์เมื่อทรงทราบกิตติศัพท์ดังกล่าว จึงประสงค์ที่จะยกทัพไปโจมตีอาณาจักรมคธ แต่เมื่อเดินทัพมาถึงฝั่งแม่น้ำปีแอส พระองค์จำต้องถอยทัพกลับ เนื่องจากทหารของพระองค์นั้นเหน็ดเหนื่อยมากและต้องการจะเดินทางกลับ พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชจึงจำต้องล้มเลิกความคิดดังกล่าว และเสด็จกลับพร้อมกองทัพทหาร โดยทรงแบ่งกองทัพออกเป็นสองส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนหนึ่งนั้นกลับไปที่เมโสโปเตเมียทางทะเล โดยล่องเรือไปตามแม่น้ำสินธุ ออกมหาสมุทรอินเดียเข้าสู่อ่าวเปอร์เซีย อีกส่วนหนึ่งนั้นภายใต้การนำของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชทรงยกทัพกลับทางบกเลียบชายฝั่งทะเลบารูจิสถานไปยังเปอร์เซีย และให้กองทัพทั้งสองนั้นมาบรรจบกันที่ลุ่มแม่น้ำยูเฟรติสในเมโสโปเตเมีย รวมกับกองทัพเล็กๆอีกหนึ่งกองทัพที่พระองค์ส่งกลับไปก่อนโดยใช้เส้นทางอาราโคเซีย พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชทรงปรารถนาที่จะควบคุมดินแดนต่างๆของอินเดียที่พระองค์ทรงปราบปรามได้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยพระองค์จึงทรงทิ้งกองทหารชาวกรีกบางส่วนไว้ในอินเดียพร้อมทั้งแต่งตั้งข้าหลวงหรือเซแทรปให้ปกครองดินแดนดังกล่าว ขณะยกทัพกลับพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชเสด็จถึงกรุงบาบิโลนใกล้เมืองแบกแดดและสิ้นพระชนม์ที่นั่นในปี 323 ก่อนคริสตกาล ขณะนั้นพระองค์มีพระชนมายุเพียง 33 พรรษาเท่านั้น การรุกรานของพระองค์ส่งผลต่ออินเดียในด้านต่างๆค่ะกล่าวคือชาวอินเดียได้เรียนรู้ศิลปะการใช้เงินตราจากพวกกรีกเนื่องจากพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชทรงรับสั่งให้ทำเหรียญตราขึ้นในแคว้นปัญจาบเพื่อใช้เป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะที่มีต่อพระเจ้าโปรุส อินเดียได้เรียนรู้ระบบดาราศาสตร์จากชาวกรีกและในขณะเดียวกันชาวกรีกก็ได้เรียนรู้วิทยาศาสตร์ศิลปะสถาปัตยกรรมปรัชญาคณิตศาสตร์และการแพทย์จากอินเดีย ในช่วงสมัยที่มีการติดต่อกันด้วย อินเดียก่อสร้างสิ่งต่างๆเลียนแบบนครรัฐกรีกเรียนรู้การจัดกองทัพการฝึกฝนการรบและระเบียบวินัยของทหารรวมทั้งศิลปะและเทคนิคใหม่ๆในการทำสงครามจากพวกกรีก นอกจากนี้อาณาจักรกรีกในซีเรียแบกเทรียและส่วนอื่นๆของเอเชียซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิมาซิโดเนียในสมัยพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชก็ได้มีการติดต่อใกล้ชิดกันทางวัฒนธรรมระหว่างอินเดียกับตะวันตกด้วย เกิดเส้นทางการค้าใหม่ระหว่างตะวันออกกับตะวันตก แม้ว่าอินเดียจะมีความสัมพันธ์กับตะวันตกมาก่อนในอดีตแต่ผลจากการรุกรานของกรีกทำให้อินเดียรู้จักเส้นทางเพิ่มขึ้น กล่าวก็คือมีเส้นทางบก2เส้นทางและเส้นทางทะเลอีก1เส้นทาง พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชทรงเป็นกษัตริย์ที่นักประวัติศาสตร์ทั่วโลกยอมรับว่ายิ่งใหญ่ที่สุดพระองค์หนึ่งค่ะ นอกจากนี้ผลจากการรุกรานอินเดียของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชยังเป็นแรงผลักดันสำคัญที่ส่งผลให้จันทคุปต์โมริยะอดีตแม่ทัพคนสำคัญของกษัตริย์แห่งราชวงศ์นันทะเกิดความคิดที่จะรวบรวมดินแดนต่างๆในอินเดียภาคเหนือให้เข้ามาเป็นจักรวรรดิเดียวกันด้วย เอาล่ะค่ะทุกคนค่ะสำหรับประวัติศาสตร์อินเดียในคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยเรามาฟังการกำเนิดของราชวงศ์โมริยะกัน และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแหม่มด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ